<laughs> ไปแสวงโชคเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมืองแสวงโชค เมืองเสี่ยงดวงเมืองปัจจีสีเงิน แต่ยายจอยนี่สิไปเที่ยวสวนสัตว์พี่น้องจ๋าบ่ได้ไปเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปเที่ยวสวนสัตว์ มาเด้อมาเด้อ เที่ยวสวนสัตว์นำยายจอย
Alle an für Telefon und so weiter Fernsehen.
จานดาวเทียม มันบ่เห็นดอกมันอยู่บนนั้นโพด <coughs> หมู่บ้านงามบ่พี่น้อง หมู่บ้านสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมู่บ้านที่สวยงาม เอา ตำ
Funkanlage,
มันบ่เห็นดอกมันค้ามันบัง มันบังมึงตั้งนานนี่ล่ะ
L,
มันบ่เห็นดอกขามากัน ขากลับกัน มันบังมันนั่งคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่บังยายจอย เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะคุณพรอาหารทำง่ายอร่อยด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพร มาไปเที่ยวพี่น้องมามามาพาไปเที่ยว ไปเที่ยวปัจจิสิเงิน ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอดกอดค่ะ ขอบคุณคุณพร คุณพร อาหารทำง่ายอร่อยด้วย ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณพร ยายจอยพามาเที่ยว แต่ว่าอากาศก็มืดมืดคือเก่าล่ะแต่ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ แต่ว่าอากาศครึ้ม ชมวิว ชมวิวไปนำทาง ชมวิวชมวิว ไล่ขี่รถไปนำทางนี่แหละพี่น้องบ่มีเวลาเนาะ ยายจอยเอาเวลานี่ล่ะมาแล่นมาราธอน เอาเวลานั่งรถ เอาเวลานั่งรถมาแล่นมาราธอนพี่น้องจ๋า
Ist der Tonburg.
ไปทางหน้านี่กะ ไปทางใดมันกันจะอ่านกันน่ะ ไปคาสเซินนะพี่น้องเด้อ แต่เฮาเลี้ยวซ้าย ไปคาสเซิน
Kassel ist
คาสเซินไปทางนี้พี่น้องคาสเซินกับเมืองใหญ่
Würzburg ist
ห่างประมาณสัก300 300 กิโลเด้อพี่น้องเด้อไปคาสเซิน อันนี้เฮาสิตรงไป ปัจจีสิงเงิน ไปคาสเซินต้องไปเข้าขึ้นเอาโตบานเด้อพี่น้อง อันนี้นี่ตัวคาสเซิน
Kassel.
เออ อันนั้นไปเวสบวก <coughs> เนาะชมหมู่บ้านเพิ่น ชมวิวไปนำทาง ชมหมู่บ้าน
Zum Ermächtigungshausen. Spargel, frisch vom Hof.
ใต้ดอกฟี่หอบ
Frisch vom Hof, Winter ist der Friedhof im Spargel.
เจ้ โอ้แม่ต้นมีต้นหมากแอปเปิลนำข้างทางพี่น้อง <coughs> เมืองปักชีสิงเงิน เป็นเมือง ที่คนชอบไปเสี่ยงดวง <laughs> ทุกคนใครชอบเสี่ยงดวงก็ไปปัจชีสิงเงินนะพี่น้องเนาะ เป็นเมืองอิสระเสรี <laughs> ผู้ใดก็ไปได้เสี่ยงดวง แต่แต่งตัวต้องให้สุภาพ เสี่ยงดวงอีหยังก็สิรู้เนาะพี่น้องเนาะ
Das ist die Trimburg.
โอ้เรมบวก
Trimburg. Ist auch eine Burg.
บวกโซฟีไอ้
Homburg.
โฮมบวก <coughs> มามามาพี่น้องมา เที่ยวกับยายจอย อีสานฝรั่ง แฟมิลี่พาไปเที่ยว